เอาล่ะก่อนอื่นเลยต้องขออภัยด้วยนะครับที่วิดีโอนี้น่าจะลงดึกไปสักหน่อย คือช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมทำวิดีโอ 2 คลิปต่อวันทำให้ในช่วงกลางวันของวันนี้นะครับผมก็ดันเผลอหลับไปจนตื่นมาช่วงเย็นนี่แหละ ดังนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามทำให้คลิปนี้มันปล่อยเร็วที่สุด โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ซีรีส์กำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์คือซีรีส์ที่ผมนะครับจะมาสรุปเนื้อเรื่องในกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์อีเวนต์จากเกม League of Legends ซึ่งวิดีโอนี้นะครับจะเหมาะสำหรับใครก็ตามที่สนใจในเนื้อเรื่องของอีเวนต์แต่ว่าไม่มีเวลาอ่านหรือไม่ก็อาจจะเก็บเนื้อเรื่องไม่ทัน ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกคุณสามารถเล่นเกมกันได้ตามสบายใจเลย แล้วก็ค่อยมาฟังสรุปของผมก็ได้ และใน episode นี้นะครับ เราจะเดินทางสู่ชูริมาเริ่มต้นบทที่ 4 บทสุดท้ายของอีเวนต์นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ ก็เชิญรับฟังได้เลย กับสรุปเนื้อเรื่องกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ chapter ที่ 4 Rise of the Sentinel บทของชูริมา ปฐมบท แผนที่สิ้นหวัง จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาในตอนนี้ครับ ครอบครัวของพวกเรา Sentinel of Light มีสมาชิกมากพอแล้ว และในช่วงเวลาหนึ่งครับ เลนกานั้นก็ได้เข้ามาหาคุณ เขาได้บอกนะครับว่าเราเนี่ยมีทักษะการต่อสู้ที่ด้อยมากๆ มันจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยฝึกการต่อสู้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเกรงใจใคร ซึ่งเลนกานะครับก็ได้พาตัวของไดอาน่าแล้วก็ลีเวนเนี่ยมาช่วยฝึกพวกเรา และพวกเขาทั้ง 3 คนนะครับก็ได้ประเคนการสั่งสอนให้กับพวกเราในทันที และเมื่อตัวของเรานะครับมองดูสายตาของพวกเขาทั้ง 3 มันนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจอยากจะสู้ แล้วก็ยินดีด้วยครับ ปลดล็อก skill การโจมตีโดยที่ไม่ลังเล ช่วงเวลาผ่านไปในตอนนี้ครับฐานทัพของ Sentinel เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย สมาชิกที่มาจากต่างดินแดนในตอนนี้ครับพวกเขาเริ่มจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งเกรฟที่พยายามจีบเวนแต่เวนนั้นก็ยังไม่เอาด้วยลิเวนกับอิเดเลียที่ดูเหมือนจะเริ่มเปิดใจในการเข้าหากัน และลูเชียนกับเซนนาที่นับวันเข้าครับลูเชียนเนี่ยก็ยิ่งเป็นห่วงในตัวของเซนนาตัวของเราครับดันเข้าไปฟังบทสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งคู่ ตัวของเซนนาได้บอกนะครับว่าตอนนี้มันถึงเวลาเข้าไปโจมตีเวียโก้แล้ว แต่ลูเชียนนะครับยังห้ามไว้อยู่เพราะว่าเราเนี่ยต้องการคนเพิ่ม แต่เซนนาก็ยังคงดึงดันนะครับบอกว่าจำนวนเท่านี้แหละพอแล้วเราต้องรีบจัดการกับเวียโก้ก่อนที่เขาจะทำให้ดูนเทอร่าเนี่ยย่ำแย่ไปมากกว่านี้ เมื่อจบการพูดคุยครับตัวของเซนนาเนี่ยก็ขอแยกจากลูเชียน และตัวของลูเชียนนะครับก็ได้พบว่าเราเนี่ยกำลังแอบฟังอยู่ เขาได้ปรึกษากับเรานะครับว่าเราเนี่ยควรจะหาทางช่วยเซนนาเขาได้บอกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยได้พบกับสมุดบันทึกเก่าแก่ ที่หลับซ่อนไว้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ โดยที่สมุดเล่มนั้นนะครับได้กล่าวถึงอาวุธอย่างหนึ่งของเซนติเนลที่มันนะครับมีพลังที่มหาศาลมากๆ เพียงพอต่อการต่อสู้กับเวียโกและอาวุธชิ้นนั้นครับอยู่ที่ชูริมาเมื่อพวกเราฟังจบนะครับเราก็รับรู้ได้ทันทีว่าอาวุธที่ลูเชียนพูดถึงเนี่ยมันคืออาวุธนะครับที่เทรสแสดงให้ดูตอนที่พวกเราอยู่ที่อิกซ์ทอลเราก็ถามลูเชียนนะครับว่าเขาแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะเอาแผนนี้ ลูเชียนก็บอกนะครับว่าเขานั้นต้องทำและเขานะครับก็ต้องลากเราไปที่ชูริมาด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องทำตามแผนนั่นแหละ ในค่ำคืนที่สมาชิกของ Sentinel ครับกำลังหลับสนิท ในตอนนี้ครับคุณใช้ Wayfinder พาลูเชียนไปยังชูริมา พวกเราโผล่ออกมาใน Sentinel Headquarter ของที่นี่ สภาพของมันรกร้างไม่แตกต่างจาก Legion อื่น เพียงแต่ในครั้งนี้มีอะไรบางอย่างที่แปลกไป คุณสังเกตที่ซุ้มประตูของห้องมันมีศาลเจ้าเล็กๆ ที่ข้างในนั้นประดับไปด้วยธูปเทียน ดอกไม้ และรูปของหญิงสาวแก่ๆคนหนึ่ง เมื่อเราบอกลูเชียนว่าที่นี่น่าจะมีคน เสียงของผู้ที่อยู่ที่นี่ก็ดังขึ้น อาร์ชาน The Rogue Sentinel กล่าวทักทายโดยการจ่ออาวุธของเขามาที่พวกเรา เมื่อเราพบกับอาชานเรารู้ได้ทันทีว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ พวกเราจึงได้บอกว่าพวกเราเนี่ยมาที่นี่เพราะอะไร เราต้องการตามหาอาวุธที่มีชื่อว่า Absolver อาวุธที่มีความสามารถเหนือกว่าจินตนาการของผู้คน อาชานก็ได้บอกว่าอาวุธชิ้นนั้นเคยเป็นของชัดย่า ผู้บัญชาการของที่นี่ แต่เธอนั้นถูกสังหารไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน เรื่องนี้ครับทำให้เราเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก และบอกอาชานว่าเราต้องการตัวของชัดย่าในการต่อสู้กับเวโก้ ซึ่งตัวของอาชานก็งงนะครับว่าเวโก้คือใคร แบ็กมิสคืออะไร ฮาราวิงคืออะไร เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องนี้นะครับทำให้ตัวของลูเชียนเนี่ยรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ข้อความที่ส่งไปให้กับ Sentinel ทุกคนควรจะมาถึงที่นี่ด้วย และทำไมตัวของอาชานถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ยังไงเสียอาชานก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้ Absolver อยู่ที่ตัวเขา สิ่งที่เขาถืออยู่นี้มีอำนาจในการกำหนดโชคชะตา แต่ในค่ำคืนนี้ครับมีสิ่งที่เขานั้นต้องไปจัดการ เมื่อพูดจบนะครับตัวของอาชานเนี่ยก็ได้ใช้ตะขอในการปีนโหนไปข้างบน และพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ได้ตามเขาไป องค์ที่ 1 The Absolver พวกเราครับได้ตามอาชานจนมาถึงวิหารแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเมือง อาชานได้บอกนะครับว่าชัดยาเนี่ยถูกสังหารโดยขุนนางที่อยู่ในชูริมา ซึ่งนั่นนะครับน่าจะเป็นฝีมือของ The Viper และตัวของเขานะครับจะใช้ Absolver เนี่ยในการคืนชีพชัดยา ลูเชียนที่ฟังอยู่นะครับก็เริ่มเกิดความสงสัย ว่าอาร์คชานนั้นจะคืนชีพชัดยาได้ยังไง อาร์คชานก็จึงบอกนะครับว่าการทำงานของ Absolver เนี่ยมันมีอยู่ว่า เงื่อนไขการคืนชีพของ Absolver นะครับ นั่นก็คือเรานะครับต้องทำการล้างแค้นให้กับใครก็ตามที่โดนฆ่า ซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่าคนที่ฆ่าชัดยาเนี่ยน่าจะเป็นพวก The Viper แค่เขาสังหารพวกเขาทั้งหมดทิ้งซะ ชัดยาก็คืนชีพแล้วเมื่อพูดจบนะครับเขาก็บอกให้พวกเราเนี่ยรออยู่ข้างนอก ระหว่างนั้นครับเขาจะไปสะสางเรื่องราวข้างใน เมื่อเขาหายไปสักพักครับเสียงกรีดร้องของผู้คนข้างในเนี่ยก็เริ่มดังขึ้น และกับลูเชียนก็ได้พูดนะครับว่าเรื่องนี้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่าก็ในจังหวะที่เรานะครับกำลังจะล้มเลิกเพราะว่าไม่เชื่อคำพูดของอาชานเขานะครับก็ได้โผล่ออกมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้มันน่าจะได้ผลนะ ตอนนี้ชัดยาน่าจะคืนชีพแล้ว เราต้องรีบไปเปิดฝาโลงของนางเพราะนางเนี่ยค่อนข้างกลัวที่แคบ แล้วบอกให้เรากับลูเชียนนะครับตามเขาไป พวกเราก็ต้องลองไปพิสูจน์ให้แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่อาชานพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า องค์ที่ 2 ว่าด้วยเรื่องการสูญเสีย พวกเราครับเดินตามอาชานมาสู่สุสานที่อยู่ห่างไกลไม่กี่กิโล ในตอนนี้ตัวของอาชานอยู่ในอารมณ์ตื่นเต้น แต่ก็ต้องหน้าบึ้งในทันทีเมื่อพบว่าตัวของชัดยานั้นยังไม่ฟื้น แต่เขานะครับก็รีบเปลี่ยนอารมณ์และบอกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ฝีมือของ The Viper แต่เป็นขุนนางอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า The Jackal และครั้งนี้ครับเขาต้องไปสังหาร Jackal ให้ได้ ลูเชียนที่มองดูหน้าของอาชานนะครับก็รับรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ตัวของอาชานนั้นอยู่ในอารมณ์เศร้า เขาก็ได้บอกนะครับว่าเขารู้จักความรู้สึกนี้ดี แต่ตัวของอาชานครับต้องหยุดได้แล้ว บางที The Absolver เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ แต่อาชานก็ขัดหัวชนฝานะครับเพราะเขาบอกว่าชัดย่าเนี่ยเคยใช้สิ่งนี้กับเขา เขาเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งจากพวกกุยข้างถนน และเธอนะครับก็ได้ใช้ Absolver เนี่ยในการคืนชีพเขาขึ้นมา อาชานนั้นรักชัดย่ามาก และเขาครับจะไม่ยอมเสียนางไปแน่ๆ และแม้ว่าเราครับจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขานั้นเข้าร่วมกับพวกเรา ตัวของอาชานก็ยังปฏิเสธพร้อมกับมุ่งหน้าไปหาแจ็คโคที่อยู่ณภูเขาถัดไป และก่อนจากลาเรานะครับก็ยังเตือนถึงหน้าที่ของเหล่า Sentinel แต่เขานะครับก็บอกว่ากฎเกณฑ์เดียวที่เขานั้นจะทำคือกฎเกณฑ์ที่เขานั้นสร้างขึ้น เมื่อตัวของอาชานนะครับได้หายไป ตอนนี้ครับคุณกับลูเชียนตัดสินใจที่จะกลับไปยัง Sentinel Headquarter แบบจริงๆ แต่แล้วครับคุณก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ในตอนนี้เมืองมาวีสถานที่ตั้งของฐาน Sentinel ในชิริมากำลังถูก Black Mist เข้าโจมตี และความรู้สึกไม่ดีที่เกิดขึ้น ก็แปลว่าเวียโก้นั้นปรากฏตัวที่นี่ คุณกับลูเชียนครับจึงต้องเข้าไปจัดการกับเวียโก้โดยที่มีเพียงแค่คุณสองคน และไม่มีกำลังเสริม องค์ที่ 3 สู่ความมืดมิด พวกเราครับรีบวิ่งเข้ามาในตัวเมืองและพบกับเวียโก้ที่ตอนนี้ครับเขานั้นกำลังถือตะกร้าสานอันเก่าๆ ซึ่งไม่ต้องพูดก็น่าจะเดาออก ตะกร้าสานนั้นครับคืออีกหนึ่งเศษเสี้ยวของอีโซ และในตอนนี้ครับตัวของเวียโก้นั้นกำลังจะหนีไป พวกเราจึงรีบเข้าสกัด แต่พบว่าตัวของรูนคาม่าและรูนเดเวนเข้ามาขัดขวางเราไว้ เวียโก้ที่เห็นเราสองคนครับก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ว่าทำไมถึงมี Sentinel สองคนอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ทั้งกลุ่ม แต่เขาก็ไม่ได้แคร์อะไรมาก และบอกให้คาม่ากับเดเวนเนี่ยตามมากับเขา และก่อนที่เขานะครับจะหายตัวเข้าไปใน Black Mist เขานะครับก็ได้เสกลูกน้องที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นมาสู้กับพวกเรา ในตอนนี้เรากับลูเชียนโดนรุมล้อมด้วยอสูรที่แข็งแกร่งขึ้น พวกเราพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่แต่ด้วยความแข็งแกร่งที่มากเกินไป ก็ทำให้พวกเรานั้นเสียท่า คุณล้มขมำไปกับพื้น พร้อมกับสติที่เริ่มเลือนลาง และเมื่อแสงทุกอย่างนั้นสิ้นหายไป คุณและลูเชียนก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว องค์สุดท้าย องค์ที่ 4 การคืนชีพและการแก้ไข เราครับตื่นขึ้นมาใน Sentinel Headquarter ของชิริมาพร้อมกับลูเชียนในอาการมึนงงสุดขีด พวกเราได้สงสัยครับว่าหลังจากที่พวกเราเนี่ยหมดสติไปมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาชานก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับน้ำชาชุดหนึ่ง เมื่อเราเห็นตัวอาชานครับตัวของลูเชียนเนี่ยก็เกิดคำถามขึ้นมา เขาได้ถามนะครับว่าตัวของอาชานเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าเจ้าแจ็คเคิลเหรอ ตัวของอาชานนะครับก็เลยบอกว่าการที่เขาเนี่ยทิ้งเพื่อน มันออกจะดูเลวร้ายกว่าการฆ่าแจ็คเคิลเป็นไหนๆ เขาก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะละเว้นการแก้แค้นแล้วก็กลับมาช่วยเหลือพวกเรา แต่ช่างน่าตกใจเพราะเมื่อเขาครับเดินทางมาถึง เขาก็พบว่าพวกเราครับนอนสิ้นชีวิตอยู่ณพื้นของชูริมาแล้ว แต่ก็โชคยังดีนะครับที่เขาดันใช้ Absolver ฆ่าพวกภูตผีที่ฆ่าพวกเรา แล้วก็ได้แบกพวกเรานะครับกลับมายัง Sentinel Headquarter แห่งนี้ พวกเราที่ฟังอยู่ครับก็อึ้งไปเลย นี่พวกเราเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่กลับถูก Absolver คืนชีพมาเนี่ยนะ ตัวของอาชานครับก็ได้ตอบว่าใช่ พร้อมกับยื่นถ้วยน้ำชามาให้กับเรา ด้วยสายตาที่หม่นหมอง เขานะครับได้เล่าอดีตที่เขานั้นเคยใช้ชีวิตร่วมกับชัดย่า ถ้วยชานี้เคยเป็นของชัดย่า นางไม่เคยให้ใครยืม <laughs> ไม่เคยเลย ไม่เคยแม้แต่ข้า นางเป็นคนที่หวงของ และตัวของข้าก็รักนางมาก แต่เจ้าไม่ต้องใส่ใจมันก็ได้ เอาละเชิญเลย โปรดดื่มน้ำชานี้เถอะ เจ้ารู้อะไรไหม นางชอบชานี้มากๆ เช่นเดียวกับที่นางรักชีวิต รักชีวิตที่มีเป้าหมาย และเป้าหมายของนาง ก็คือที่นี่ เมื่อพูดจบตัวของอาชานะครับ ก็ได้ผายมือมาทางเรา พวกเราก็สงสัยในทันทีว่าอาชานั้นกำลังจะพูดถึงอะไร อาชานก็ได้บอกว่าหลังจากที่เห็นเราเนี่ยต่อสู้กับฮาราวิง เขานั้นก็รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ เขาอยากจะเข้าร่วมกับพวกเราไปต่อสู้กับราชาอย่างเวียโก และนี่คือสิ่งที่ชัดย่านั้นต้องการ นางต้องการให้อาชานเข้าร่วมกับเซนติเนล ไม่ต้องกระหายการแก้แค้น นางไม่เคยขอให้อาชานแก้แค้นให้นาง และในตอนนี้ตัวของอาชานก็จะทำตามประสงค์ของชัดย่า เมื่อพวกเราพูดคุยจบ เราครับก็ได้อาชาน The Rogue Sentinel มาเป็นหนึ่งในพรรคพวกของ Sentinel of Light เพียงแต่ในตอนนี้ครับเป็นช่วงรุ่งสาง และเราครับกำลังจะใช้ Wayfinder พาลูเชียนกับอาชานกลับไป เราก็ได้คิดนะครับว่าเราเนี่ยน่าจะโดนเซนนาฆ่าตายแน่ๆ และเมื่อพวกเราครับเดินทางกลับมาถึง เซนนาก็ได้วิ่งเข้ามาหาเราพร้อมกับเทศนาพวกเราชุดใหญ่ แต่หลังจากที่พวกเรานะครับบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าตัวของเรากับลูเชียนเนี่ยเคยตายมาแล้ว เซนนาก็ได้ใจเย็นลงนะครับ และขอให้ลูเชียนเนี่ยอย่าทำแบบนั้นอีก เธอเป็นห่วงลูเชียนมาก และตัวของลูเชียนครับควรจะเชื่อใจในตัวของเซนนามากกว่านี้ และเมื่อจบบทสนทนาครับ ในตอนนี้เซนนาบอกให้พวกเราไปเตรียมตัว เพราะตอนนี้ครับเธอจะบุกเข้า Shadow Isle ฐานที่มั่นหลักของเวียโก จบในบทของชูริมา ก็จบกันไปนะครับสำหรับในเรื่องของอาชาน เอาจริงในเรื่องของอาชานเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับที่เกิดขึ้นใน comic นะครับทำให้เรานั้นไม่ค่อยมี Easter egg อะไรมาก เพียงแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมนั้นอยากจะมาพูดเนี่ยก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือเมืองที่อาชานอยู่ เมืองนี้ครับมีชื่อว่ามาวี ซึ่งเมืองนี้อยู่ทางทิศตะวันออกของ Shurima และมันครับก็ไม่มีในแผนที่ ซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างเสียดายนะครับ เพราะว่าแผนที่ของ Runeterra เนี่ย มันนะครับไม่ได้มีการอัปเดตมาหลายปีมากๆแล้วทำให้ในตอนนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าเมืองมาวีเนี่ยอยู่ทางโซนไหนนะครับของตะวันออกใน Shurima โอเค แต่ว่าในวิดีโอนี้ครับคงจะจบเพียงเท่านี้ ในบทหน้าครับจะเป็นบทของ Shadow Eye จุดจบของซีรีส์กำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นไปตามกำหนดการอยู่นะครับ ที่ผมนะครับจะพยายามปั่นซีรีส์นี้ให้จบภายในวันที่ 3 ก่อนวันที่ 4 และเมื่อแอนิเมชันเกี่ยวกับซีรีส์นี้นะครับได้เปิดตัว เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำคลิปอีกแน่นอน แต่สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชม ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับ bye ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ครับ